บัณฑิตน้อยนะคะบัณฑิตน้อยโรงเรียนวัดราชสโมสรแล้วก็โรงเรียนบ้านยาเลเบาะนะคะที่มาแล้วนะคะให้นักเรียนมาลงทะ
เดินไปเลย
โจกเข้าไป
ช่วยไป
ครับ เรียน ท่าน เจมิงโตตันหยง สมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาส ประธานกรรมาธิการ ความมั่นคงแห่งรัฐ แล้วท่านผอ.ทั้งสองท่าน คณะ กรรมการสถานศึกษา ของโรงเรียนทั้งสองโรง และครูบาอาจารย์ ทุกท่าน และทุกภาคส่วน ที่มาให้กำลังใจแก่ ลูกๆนักเรียนในวันนี้นะครับ กระผมนายมโนโตรุวงศ์ ประธานกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนวัดราชสโมสร ไพโรจน์วิทยา ในนามคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนวัดราชสโมสร
ผาลานะคะขอเชิญรับชมเลยค่ะ
เด็กชายอับดุลมุมิน ตันหยง เด็กหญิงรุษณี ตะซิ
บ้านยาแลเบาะ ชั้นอนุบาล2เกียรตินิยมอันดับ1ได้แก่เด็กหญิงซอลีฮะเซสาแน
เด็กหญิงนูราฟาตีนหาโตเบ มินตันหยง
ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะเป็นศิษย์ที่ดีของครู และเป็นพลเมืองดีต่อประเทศชาติ
ผู้ปกครอง นักเรียน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการจัดกิจกรรม บัณฑิตน้อย และมอบประกาศนียบัตร แก่นักศึกษาที่จบการศึกษา ระดับชั้นอนุบาลปีที่2ด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตสาธารณะ ซึ่งถือว่า เป็นสิ่งสำคัญมากประการหนึ่ง ในปัจจุบันนี้ เป็นปัจจัยที่จะเอื้อให้ประเทศ ได้ร่วมใจกัน เสริมสร้างความสามัคคี ร่วมกันจัดกิจกรรมบัณฑิตน้อย ในครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ที่วางไว้ทุกประการ ขอขอบคุณ
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านสส.เจะอามิง โต๊ะตาหยงนะคะที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ค่ะในลำดับต่อไปเลโบนะคะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมาในวันนี้นะคะแสดงความยินดีกับบุตรหลานของท่านนะคะ เป็นการส่งเสริมนะคะให้ ได้รับ รางวัลเกียรติคุณระดับ ซึ่งเป็นเครื่องหมาย
นะคะตามลำดับชื่อ ในการรับประกาศนียบัตร
เสร็จแล้ว เสร็จยัง ถือ เดี๋ยวแม่มันจะทำไมไม่เอาอ่ะ